นี่เป็นคำทำนายสำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิก แมงป่อง ฝรั่งเรียกสกอร์ปิโอเป็นราศีที่น่ากลัวที่สุดคือแมงป่อง น่ากลัวถ้าแม้กระทั่งรูปร่างพิจิกเป็นคนจริงจังเป็นคนซีเรียส เป็นคนแบบฟังเพลงก็ต้องเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแอดคาราบาวนี่ก็เกิดราศีนี้เหมือนกันนะฮะ สำหรับราศีพิจิกคือท่านที่เกิดระหว่าง24ตุลาถึง22พฤศจิกา มันมี Hanged Man Hanged Man นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในปีนี้ สิ่งที่ชาวราศีพิจิกก็ต้องระวังคือตัวท่านน่ะยังแข็งแรงดีอยู่ เนี่ยโดยเฉพาะ ชาวพิจิกไม่ค่อยเป็นไรอ่ะแต่มันจะหมายถึงพ่อแม่จะเจ็บป่วย การเจ็บป่วยของบิดามารดา อันนี้มันต้องทายอย่างนั้นเพราะถ้าทายเป็นดวงคุณใน Hanged Man นะ ดวงอย่างแย่สุดคือติดคุกหรือเป็นมะเร็งตายผมคงไม่ ประเมินว่าท่านเป็นขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันจะเอฟเฟกต์กับคนใกล้ตัวคือพ่อแม่เจ็บป่วยซึ่งเป็นธรรมดาพ่อแม่แก่แล้วก็ป่วยไข้เป็นธรรมดาโดยเฉพาะในยุคโรคเอดส์ ทางด้านการงาน การงานนี่นะ Hanged Man เนี่ยมันถ้าเป็นทำงานประจำมันก็ต้องถูก ออกจากงาน มันเจอมาหลายคนละ9ดาบ10ดาบ Hanged Man เนี่ย คือมันเป็นช่วงขาลงเศรษฐกิจบริษัทต่างๆก็แค่ว่าแต่ถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัว ก็ยังมี ขายของกิน เอาตัวอย่างง่ายๆเอาที่เห็นเป็นจริงเลยเนี่ยผมก็เพิ่งจะรู้เนี่ยไปเจอแอดคาราบาวมาถ้าเห็นท่านเห็นร้าน สะดวกซื้อชื่อ CJ เนี่ยร้านเขา เหมือน 7-Eleven เนี่ยมีเบียร์ขายนั่งกินเบียร์ในร้านได้เปิด4 ทุ่มแต่แรกเขาบอกเปิด2 ทุ่มนี่เปิดได้4 ทุ่ม แอดบอกว่าช่วยเหลือพวกร้านขายของชำทั่วประเทศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาวราศีพิจิกก็จะมีกัลยาณมิตรได้เพื่อนฝูงช่วยเหลือเรื่องงานอาจจะไม่เด่นนักเรื่องการเงินช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องประคองตัวอย่างยิ่งชาวราศีพิจิกยกเว้นเหมือนเดิมเลยขึ้นยกเว้นชาวราศีพิจิกที่รับราชการทหารนะเน้นทหารเนี่ยนะไม่ได้ตำรวจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทหารหญิงทหารชายมันทหารหญิงยังเป็นพลเอกได้เลยนะมันจะว่าไปดังนั้นท่านที่จบปริญญาตรี ต้องการความมั่นคงทาง อาชีพ ก็ไปเป็นทหารซะ ดีไม่ดีท่านอาจจะได้ เป็นใหญ่เป็นโต <laughs> เป็นนางพยาบาลก็เป็นได้นะเป็นแอร์ก็เป็นได้ไม่เสียนอกเรื่องมากไปหน่อยละโดยสรุปชาวราศีพิจิก เน้นของกินเศรษฐกิจอย่างนี้อย่างอื่นเจ๊งหมดเปิดร้านขายของกิน มีแกร็บส่งมีฟู้ดแพนด้าส่ง ธุรระวังพ่อแม่เจ็บป่วยการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าลงทุนอย่าลงทุนเยอะแล้วก็ความรัก ชาวราศีพิจิกไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามันขึ้น Hanged Man แต่แรกแล้ว ก็บอกแล้วพอเงินไม่มีแฟนก็ไม่หายไปพร้อมกับเงินของคุณนั่นแหละ นั่นคือคำทำนายของชาวราศีพิจิกในปี64ครับ